ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ชื่อว่าประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ เรื่องของหลักเกณฑ์เชือกนะครับ หลักเกณฑ์การใช้เชือกลวดสลิงและรอกกฎกระทรวงของเราก็เลยได้ให้คำจำกัดความเกี่ยวกับค่าความปลอดภัยไว้ว่านะครับ ค่าความปลอดภัยคืออัตราส่วนระหว่างแรงดึงสูงสุดของตัวอุปกรณ์ผมเน้นว่าตัวอุปกรณ์เลยนะครับสำหรับงานวิศวกรรมมันจะต้องมีค่าสูงสุดอยู่แล้ว ซึ่งไอ้ค่าตัวนี้ได้มาจากมาตรฐานการผลิต หรืออาจจะได้จากการคำนวณทางวิศวกรรม ตัวนี้คือตารางของสลิงนะครับ ซึ่งเป็นตารางที่ระบุถึงนะครับ ระบุถึงอย่างแรกเลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของ diameter นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือของตารางก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของสลิงนะครับ เพื่อจะบอกว่าสลิงเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ นะครับ ต่อมาเราจะเห็นว่าในตารางนะครับ ช่องบนสุดจะเขียนไว้ว่า minimum breaking load นะครับ ตัวนี้ก็คือแรงดึงที่ สลิงมันขาดนั่นเอง มาตรฐานต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมจะเน้นเฉพาะที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ช่วยยกนะที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลยก็คือตัว อี เอ็น นะครับ อี เอ็น เนี่ยเป็นมาตรฐานกลุ่มของประเทศยุโรปนะครับ ก็คือในบรรดากลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยจะใช้มาตรฐานอุปกรณ์ช่วยยกตัวนี้เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่ามาตรฐานบางส่วน นะครับ บางประเทศในยุโรปเนี่ยมีการอ้างอิงมาตรฐานตัวนี้แล้วอาจจะมีการเพิ่มข้อกำหนดขึ้นมา เล็กน้อย ประเทศนั้นนะครับก็จะขึ้นชื่อย่อนะอย่างเช่น ถ้าเป็นของอังกฤษก็ใช้ว่า บี เอส แล้วต่อด้วย อี เอ็น นะครับ เช่นถ้าเป็นโซ่เนี่ยก็จะมี บี เอส ต่อด้วย อี เอ็น แปดหนึ่งแปด นะครับ นี่ก็คือมาตรฐานของตัวโซ่ลวดสลิงนะตามกฎหมายก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบนะครับอ้างอิงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะซึ่งการตรวจสอบแบ่งเป็นสองรูปแบบนะครับ คือการตรวจสอบด้วยสายตากับการใช้เครื่องมือนะสำหรับการตรวจสอบก่อนใช้งานที่ง่ายที่สุดเน้นการตรวจด้วยสายตานะครับ เครื่องมือต่างๆเหล่านี้มักจะใช้การวัดตามรอบมากกว่า อย่างเช่น ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ พูดถึงสลิงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางและกลมเกินร้อยละห้าโซ่ ถ้าเราใช้เกรด แปดสิบ กับเกรด หนึ่งร้อย เราจะไม่มีปัญหาเรื่องของ safety factor เลยครับ เราให้ใช้ตามพิกัดการยกนะเพราะผู้ผลิตเนี่ยจะให้เกรด แปดสิบ กับ หนึ่งร้อย มี safety factor อย่างน้อย สี่ เท่า ทุกสัญชาติทุกแบรนด์นะมันเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างสากลแล้วก็สอดคล้องกันที่สุดละนะครับสำหรับตัวโซ่ อ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายเรื่องของเงื่อนไขการใช้งานนะครับสำหรับอุปกรณ์ช่วยยก วิธีการนี้เนี่ยเป็นการประยุกต์นะครับจากจากทฤษฎีตรีโกณมิติ เพื่อให้ผู้ใช้งานเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุด ถ้าทุกคนใช้ตลับเมตรเป็นนะครับ เพียงแค่วัดระยะจากจุดศูนย์ถ่วง หาจุดยึดเกาะหรือว่าพวกหูชิ้นงานเนี่ยแหละนะครับ เอามาหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด หารได้เท่าไหร่นั่นคือความยาวของสลิงที่มุม สี่สิบห้า องศาพอดีนะครับ กรณีศึกษาการใช้อุปกรณ์ผิดประเภทก็ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ที่เจอเนี่ยบ่อยๆเลยจะเป็นเรื่องของตัว eye bolt การหมุนนะตัว eye bolt เข้ากับรูนะครับเข้ากับรูของตัววัสดุเนี่ย ผู้ใช้งานมักจะหมุนแล้ว มันเกิดช่องว่างนะครับช่องว่างที่เกิดขึ้นระหว่างตัวบ่าและชิ้นงานเนี่ย มีผลเช่นกันนะครับมีผลเช่นกันที่จะทำให้ ตัว eye bolt มันหักงอได้เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันเจอช่องว่างบริเวณนี้ก็ให้สวมแหวนรองบ่าเข้าไปเกรดโซ่นะเกรดโซ่เริ่มต้นเนี่ยที่ใช้กับ งานที่ใช้ได้ในงานเครนหรือเรียกว่างาน overhead lifting เนี่ยนะครับเราต้องใช้เกรดโซ่ใดเป็นเกรดเริ่มต้นครับ
แปดสิบครับอาจารย์
แปดสิบนะครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
เป็นเกรดเริ่มต้นนะฮะ
ท่านใดที่อยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถ เข้าไป รับชมได้ที่ Facebook K N Safety Training Center หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ็น เซฟตี้ ดอท คอม นะคะ